โอ้ ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาเยือน เยือนบ้านคณะเชิงหมาแก่หน่อยเดี๋ยวพามาดูแฟร์สามคัสตอมแฟร์สามกันหน่อยเดี๋ยวพามารีวิวครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ครับผมมาเริ่มคันแรกกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผม กายครับเจ้าของรถครับ
<laughs> ครับผมเจ้าของรถนะครับ
ครับผม
นี่คัสตอมคันที่หนึ่งครับ คณะเชิงหมาแก่ออนทัวร์ราชบุรีครับ ครับผมมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวคันนี้ ซื้อมาเท่าไหร่ครับเริ่มแรก
อ๋อซื้อมาครับ ราคาหมื่นสามครับ ซื้อมาเดิมๆเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ มีสภาพเดิมๆเลย มี มีไอ้เก๊ะครับ แต่ว่าทีนี้เราไปทำเครื่องมาเราเลยปาดเป็นครอบโครงเฉยๆครับ
อ่าโชว์เครื่องกันหน่อยนะครับ ได้มาเดิมๆเลยทะเบียนภาษีเป็นไงครับ
ทะเบียนทะเบียนโอนครับทางนี้
อืมภาษีครบเลยนะครับ
ภาษีครบครับ มาโอนชื่ออย่างเดียวครับ เป็นของเราทะเบียนราชลี
โอ้ ถือว่าใช้ได้นะครับ
ทรงสีเดิมหมดเลยครับ
โอ้ สีแห้งๆครับถือว่าใช้ได้ไม่แทบไม่มีสนิมเลยนะเนี่ย แล้วทำไมถึงแต่งอะขี่เดิมๆเบื่อหรือว่าไงครับเนี่ย
เออคือว่าจะไปเอาไว้ออกทริปครับ ไป
อ๋อ
วิ่งกับเพื่อนๆในกลุ่มหน่อย ก็เลย
ต้อง
จัดทำเครื่องนะครับ
ต้องอัพเครื่องยนต์หน่อยนะครับนะเพราะว่าเครื่องเดิมมันขี่เหนื่อยนะครับ
อัพเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องเดิมเหนื่อยครับ ตามผมไม่ค่อยทันครับ
อืม
ไปพวกร้อยยี่สิบหกยี่ห้าไม่ค่อยทันครับ
โอเคครับงั้นเอาเรามาดูอะไรแต่งกันดีฟ่า อ่ะเริ่มจากข้างบนเลยข้างบนก็เป็น
ข้างบนเป็นชิวเดิมนะครับ
อืม
ชิวเดิมติดรถ
นี่นะครับคณะเชิงหมาแก้นะครับออนทัวร์
ฮอนด้า กระจกก็ติดติดรถมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไร
อ่านี่คือที่ชาร์จแบตนะ
ที่ชาร์จแบตนะครับ แล้ววัดวงวัดวนนะมีมีวัดวนครับ
อ๋อ โอ้โห
นี่ครับ
ครบเลยครับเดินทางไกลสบายแบบนี้
อ่าครับ
ไม่ต้องกลัวเรื่องแบตเรื่องอะไรนะครับ
นะครับ มีที่ชาร์จแบต
โอ้โหดูสีค่อนข้างที่ได้นะครับสีเนี้ย อ่าเดี๋ยวเรามาตะกร้าตะกร้านี่เป็นไงครับซื้อ
ตะกร้าซื้อซื้อแยกมาครับ ซื้อแยกมาสามร้อย
อืม โอ้นี่ไฟตัวลิง
ไฟตัวลิงครับ
ไฟสปอตไลท์นะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดให้เขาดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
อืมสว่างจัดเลยครับเป็นไฟยี่ห้อเดียวกันที่ผมรีวิวไปนะครับ ครับผม อ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ
อ่ะครับ
อันนี้ก็เป็นไม้บีดครับตามสเต็ปสไตล์ครับสไตล์รถเก่า
ไม้บีด
เพราะว่าไม้เดิมน่าจะวิ่งไม่พอครับ
<laughs>
<laughs> ทำข่าวกันไปครับ นี่ครับก็มาลงมาเป็นช่วงล่างก็เป็นดุมโยง
ดุมโยงครับ
เขาเรียกว่าดุมโยงใช่ไหมครับ
เขาเรียกดุมโยงครับ ไอ
ได้มาแพงไหมพี่
ได้มา สองพันครับสองพัน
โอ้โห ทั้งดุมเลยนะครับ
ทั้งดุมนะครับ
ราคาใช้ได้นะครับสองพัน
ทั้งดุม แล้วมา
ล้อก็เป็น
ล้อคอมดาวครับตัวนี้มีคอมดาวตัวใหญ่
อืมคอมดาวล้อดำคอมดาวนะครับ
ตัวใหญ่ ล้อดำคอมดาวครับ
ก็เรื่องยางก็เป็นมิชลิน
มิชลิน เอ็ม สี่ ห้า เหมือนเดิมครับสายเที่ยวรู้กันครับ
นี่เบอร์อะไรครับเนี่ย
สองสองห้าครับตัวนี้
โอ้ถือว่า ทรงกำลังดีนะครับเนี่ย
สองสองห้า
ใช้ได้ครับ ครับผมขยับมาตรงนี้ก็เป็น ตะปีกุญแจครับ เป็นนังเด็กงานเก่านะครับเนี่ย ได้มา
ที่นั่งเด็กครับ
ได้มาแพงไหมครับ
เอ่อคือว่าอันนี้ได้ได้มาจากรถพวกนะครับพวกปั่นให้มา
อืม
มาใส่ครับเลย เอามาใส่
อ๋อโอเคครับผม
เอาทรงครับ
ครับผมทรงก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็มาเป็น โช้ค วาย เอสอีกเช่นเคยครับ
ไวเอส ครับผม
ตัวนี้ตัวสปริงทีใช่ไหมเนี่ย
สปริงที่ครับ ใช้ได้ครับ
อืม
ไอ้คันนี้ไอ้ที่จริงไม่ได้เป็นสีนี้ครับไป ไปเผาโค้ดกับเพื่อนมาครับ
อืม
ลาลีและเพื่อนกันครับแต่ทำสีเผาโค้ดมาห้าร้อยครับ
โอ้ยดำเงาเลยครับสวยครับ
ดำเงา
โช้คก็สวยใสไร้สิวแล้วครับแทบไม่มีรอยนะครับ ได้มาแพงไหมครับโช้คเนี่ย
สองพันครับ
หืมสวยนะครับ
สองพันบาท แล้วก็ทำจุดซ่อมไปทีครับรั่วไปแล้วทีหนึ่ง
อ๋อมันเป็นธรรมดาโช้คมันหลายปีนะครับ
ครับผม ครับผมชมรายปีครับ
ก็นั่นเป็นตะแกรง
แล้วก็ตะแกรงนี่ครับงานพวกกันครับ
อ๋องานสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ
พวกทำเองงานสร้างครับ
โอ้โหทรงสวยมากเลยครับเนี่ย โอ้
พวกทำเองในคณะครับทำกันเอง
อันนี้ก็ จูๆนะครับเดี๋ยวรู้หมด <laughs> ครับผม
จุ๊ๆเดี๋ยวรู้หมด
ก็ มาทางนี้นะครับ ทางนี้ก็นะครับมีล็อกคอมเหมือนกันครับโช้ค วาย เอส อะไรเงี้ยครับ ครับผมแล้วมาดูช่วงหน้าฝั่งนี้ครับ นี่เขาเรียกซับใช่ไหมครับเนี่ย
นี่เรียกสับโชคครับสับโชคนี่เอ่อคนที่ทำจับนี่เป็นคิดคนนี่คือน้าเจนนี่สระบุรีครับสายงานเดียวกันครับคิดไปเองครับ
อืม อ๋อ อืม
งานคิดไปเองเออนะจัดทำมาให้ครับแล้วนี่ก็คือว่าเขาก็นี่เอาโชค ไอ้พวกใส่มิโอครับมิโอไวเอสมิโอครับแล้วก็คับหัวเอาครับ
อ๋อ
หัวเป็นลูกแก้วมาครับมันให้ตัวดีฟ้าพวกเอ่อเว็บของพวกเรานะครับให้ตัวดีฟ้าแล้วก็คือว่ามาช่วยในช่วงหน้าครับช่วงกระทงกระแทกครับยังโอเคป่ะครับ
อืม อืม โอ้โหแจ่มเลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไปดูเครื่องกันครับ ครับผมมาชมเครื่องกันครับ นี่ก็สเต็ปเครื่องแฝงใช่ไหมเนี่ย
ใช้ได้เครื่องแฝงครับตอนนี้แฝงร้อยสิบครับผม
อือหือ ของแฝงเวฟร้อยสิบ
ร้อยสิบทั้งตัวครับ
ร้อยสิบคาบูนะครับ
ทับบูครับ
โอ้โหแจ่มแจ่มเลยครับเอาไว้วิ่งทริปนะครับ
วิ่งทิปครับยาวๆครับ
แล้วนี่ทำมาสเต็ปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าแปดทับสามครับ ช่างแนทวัดแจ้งครับ
อืม ทำจากช่างแนทวัดแจ้งนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ ก็สเต็ปนี้ก็คงไล่คาบูเอนโปนะครับโอ้แล้วเรื่องสตรงสเตอร์นี้ไล่กันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ไล่อยู่ สิบหกยี่แปดครับ
อืม
ครับผม
โหเอาไว้วิ่งไกลๆนะครับ
เอาวิ่งยาวๆครับ ไม่ได้เน้นไว้ซิ่งครับเอาไว้วิ่งทิปครับ
อ่า ครับผม
บรรทุกของบรรทุกของครับไปได้ครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันหน่อย ฝั่งนี้ก็ชุดคลัตช์เล็กนะครับ ใช่ไหมเขาเรียกว่าคลัตช์เล็กใช่ไหมครับ
คันเล็กครับอย่างงี้คันเล็กคันสั้นคันเล็กครับ
อืมตรงรุ่นเลยนะครับเนี่ย
ตรงรุ่นครับ
ค้างไม่เดิมเพื่อนล้อใช่ไหมครับ
เพื่อนหล่อตายครับจะไปข้างร้อยสิบไม่เอาครับ
<laughs> โอ้โหแจมครับนั่นเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อย
ได้ครับ
โอ้โหเสียงเร้าใจครับเรื่องท่อนี่พามาจากไหนครับเนี่ย
น้าสมพงษ์ทอซิ่งครับ
โอ้โห
น้าดีมนะของเราเองครับ
ตรงรุ่นนะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวคันนี้เราพร้อมก่อนเดี๋ยว เราไปรีวิวคันต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อ่ะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มคันที่สองกันเลยครับ คันนี้ก็ให้
อันนี้ก็
กายเป็นคนรีวิวให้เหมือนเดิมนะครับ
อ่าคันนี้ก็รถพ่วงในสายงานเลยครับรถน้าบูม
แล้วเจ้าของเจ้าของรถไปไหนครับเนี่ย
รถน้าบูม เอาของวิ่งงานครับส่งของ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้มาด้วยครับวันนี้
โอ้โหแต่คันนี้โหทรงหมกเลยนะครับเนี่ย
ทรงก็
เดิมๆมองเดิมๆเลยนะครับ
เดิมๆอะ
แต่เครื่องนี้ผมว่าไม่เดิมนะ
<laughs> ก็มีกันบ้างครับ
อืมอ่าเดี๋ยวให้ดูเพราะว่าอันนี้อะไรอาจจะน้อยครับ แต่ถือว่าสีรถอะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะครับ โหนี้ตะกร้างานแท้นะ
งานเทครับสวยครับ
ตรงรุ่นเลยครับเนี่ย
คันนี้สวย
อืม นี่ครับรถเดิมๆดิบๆครับแต่สีใช้ได้ครับ อันนี้ก็เป็นนั่งเด็กเหมือนกันนะครับ อันนี้ติดรถมาใช่ไหมครับ
ติดรถมาครับเขา คือว่าไอ้คันนี้ซื้อต่อจากผักพวกในสายงานเดียวกันนะเขาปล่อยให้มาเอาไว้ขี่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็ เนี่ยครับเดิมๆครับ มีพักเท้าศูนย์เจ็ดนะครับ อ่าให้ดูรีวิวรอบคันก่อนนะครับเพราะว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะเดิมๆเลยครับ โอ้สีสวยมากครับคันนี้ มางั้นเดี๋ยวเรามา รีวิวเครื่องกันเลยดีฟ่า
อ่ะเครื่องก็
เครื่องก็เหมือนเดิมนะครับ
อ่ะเหมือนเดิมครับสเต็ปเดียวกันครับห้าแปดทับสามช่างไหนปากแจ้งครับผม
ห้าแปดทับสามช่างแนวปักแจ้งนะครับ
คาบูก็เหมือนเดิมครับเป็นเอ็นเปาครับ
ครับผมนี่เขาเรียกเครื่องแฝงเหมือนกัน
แฝง แฝงเหมือนกันครับสเต็ปเดียวกัน
อืมแฝงร้อยสิบนะครับ
ครับผม แฝงละสิบ
คันนี้สีฝาข้างหูเงาสวยนะครับเนี่ย
ใช้ได้เลยครับอันนี้
อืม
ฝานี้ใช้ได้เหมือนจะปัดมาแต่แต่สวยปัดปัดดีครับ
อืม
สวยมาเลย
คันนี้นี่มกๆเลยนะมองทรง
มกมกครับดูทรงเดิมๆเหมือน
ทรงเดิมได้ใส่บังลมดูไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไปกับบังลมไม่รู้ครับ ลงล้อเดิมครับหมด
มาทางนี้ก็เป็นคัสเล็กเหมือนกันใช่ไหม
คันเล็กอีกตามเคยครับ
โอ้โห ก็ยังว่านะครับข้างไม่เดิม
เพื่อเราตายครับ
<laughs> ครับผมแสงอาจจะมืดนะครับมันใกล้มืดแล้วครับ อืม โหนี่ถ้าใส่บังลมนี่ผมว่าหมก
หมกหมกครับหมกสวยเลยครับสีก็ยังโอเคครับไม่ซีดจนเกินไปครับ
หมกเลยอะ โหสีเดิมถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย
ใช้ได้ครับ ฝารถใช้ได้นะครับ
ลงอะไรโห
ชงชิวก็โอเคนะครับ
ถือว่าเป็นรถประกวดได้เลยนะครับถ้าเกิดแบบใส่บังลมเนี่ยครับ
ใส่บังลมเน้นเดิมๆนี่มาได้เลยครับเพราะว่าชงโชก็ยังไม่ได้ใส่
อือหือ โอเคครับไหนตาให้ผมฟังเสียงหน่อย
ได้ครับได้ครับ เดินก็นิ่งๆถ้าไปทับสามครับ
คันนี้อะไรนะครับห้าแปด อ๋อห้าแปดทักสามนะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยว แล้วแล้วเรื่องท่อนี่ก็คือน้าลำโพง
น้าสมพงษ์เขาซิ่งนาดีของเราได้เองครับเหมือนเดิมครับ
น้าลำโพงนะครับ
งานนาดี
อ่ะโอเคครับผมดับให้หน่อยครับ
ครับผม ครับ
อ่าโอเคครับคันนี้ก็เดี๋ยวพอคันนี้ก็เดี๋ยวไปคันต่อไปเลยโอเคครับ
โอเคครับ
ครับผมมาพบกับคันที่สามของชาวคณะเชิงหมาแก่ออนทัวร์นะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเก่งครับผม
อ่าโอเคครับ
อยู่คณะเชื่อมาแก้ครับผม
นี่ก็มารีวิวคันที่สามครับใส่งาน custom อีกแล้วครับ
ครับผม
แฝดนี้ใส่งานนี้ก็เหมือนจะเล่นใน custom นะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผมมา
ใช่ครับ custom ครับ
เริ่มแรกซื้อมานี่เดิมๆหรือว่าแต่ง
แต่งมาแล้วครับผม
อ๋อแต่งมาแล้วนะครับ
ครับผมแต่ง
ได้มาเท่าไหร่ครับคันนี้
สองหมื่นครับสองหมื่นท้วน
อ๋อ
ครับผม
นี่รถเก่าเนี่ยราคาเห็นไหมใครมาดูถูกไม่ได้นะ <laughs> เฮฮากันไปนะครับพูดเล่นนะครับ
ไม่ได้
ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ
อืมใช่
ครับผมงั้นเรามาดูอะไรกัน ข้างบนนี้ก็เป็นชิวเดิมๆติดรถใช่ไหมเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
อืมกระจงกระจกครบนะครับ อ่าลงมาก็เป็นตะกร้าฮอนด้านี่คือก็ติดรถมาเลย
ของรุ่นเลยครับใช่ครับติดรถมาเลย
อืมโอเคครับผมนะ นี่ก็มีช่วงหน้านี่ก็มีซับนะครับ
ครับ
ซับหน้า อืม
ของนาเป้นาเป้
ใส่งานของไอ้ซับหน้าของนาเป้นะครับ
ครับผมใช่
นี่คือติดรถมาเหมือนกัน
ใช่ครับเขาทำมาแล้วเจ้าของเก่าทำมาแล้วครับ
อ๋อ อ่านี่ก็เป็นมิชลิน
เอ็มสามห้า
อ๋อแต่นี้เป็น เอ็ม สามสิบห้า ครับ
ครับผม
ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองสองห้าครับ
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกัน ปุ๊บปุ๊บอ่าเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวไว้ที่หลัง
อ่าที่หลังที่หลัง
ก็นี่มีโช้ค วาย เอส นะครับแต่นี้เขาเรียกตัวตัวไหนครับเนี่ย
โอ้น่าจะตัว ปีใหม่ครับมันไม่ให้งานเก้าครับ
อ๋อโหแต่ก็สวยครับใช้ได้เหมือนกันครับ
ครับผม ใช้ได้ครับ
นี่ก็เป็นพักเท้านะครับศูนย์เจ็ด โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะรีวิวเร็วนะครับเพราะว่าแสงเริ่มมืดแล้วครับ ครับผมก็มาทางนี้ก็ วาย เอส โอ้โหดูหมกหมกกันทั้งนั้นนะทุกคันนะครับมีบังโซ่บังโซ่หมกกันทุกคันเลยครับเนี่ย
ต้องหมกครับ
<laughs> ล้อเดิมกันด้วยโอ้โห ถ้าใส่บังลมนี่คือแทบไม่รู้นะว่าแต่งกันมานะครับเนี่ย <laughs> ครับผมครับผมเดี๋ยวไปดูเครื่องกัน
ใช่ครับ
โอเคครับผมมากันที่เครื่องยนต์ครับ นี่ครับ เครื่องแฝงเหมือนกันแน่เลยคันนี้
ใช่ครับต้องแฝงแน่
โอ้โห แต่สายงานนี้เขาหมกกันทุกคันนะครับ
<laughs>
อ่าสเต็ปที่สเต็ปอะไรครับเนี่ย
ห้าแปดทับสามครับ
อืมฮับแปลกันอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ แฝงร้อยสิบเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ร้อยสิบทั้งตัวครับ ทั้งชุดเลย
อืม ทำที่ไหนครับ
ช่างในวัดแจ้งครับ
อ๋อโอเคครับผมทำที่ช่างแนตัดแจ้งนะครับ
ครับผม
แล้วสเต็ปนี้ไล่สเตอร์กันเท่าไหร่นะครับ
ผมไม่แน่ใจแต่แต่คนเก่าเขาไล่มาสิบสี่สามสิบครับ
อืมโอ้โหเอาไว้วิ่งไกลๆสบายนะพูดถึงนะ
ใช่ ครับ สบายครับผม
เพราะว่ารถเราสเต็ปนี้นะครับ
อ่า ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะครับ ครับผม ก็เป็นคลัตช์เล็กเหมือนกันนะครับ
คันเล็กครับผม
ก็ต้องตรงรุ่นนะครับ
ใช่
<laughs> คลัตช์เล็กเอาอยู่ครับ ไล่คาบูเอ็นโปเหมือนกันครับ สเต็ปคล้ายๆกันครับรถสามคันครับ ครับผมแล้วนี่คือเครื่องเขาทำมาตั้งแต่เราซื้อมาเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผมทำมาตั้งแต่ซื้อมาเลยครับ
อืมบิดสนุกนะครับ
สิบ สนุกครับผม
ถือว่าราคาถือว่าราคานี้ได้ทำเครื่องมาแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับ
สิบเลย คุ้มครับผม คุ้ม
อืมโหแจ่มเลยนะครับ
เครื่องนี้ทำมาประมาณ คนเก่าว่าทำมาประมาณสิบปีครับ
อืมใช้มานานนะ
เขาไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ขี่ไม่ค่อยได้ใช้ เอาไปออกทริปอย่างเดียวครับ
อืม
ไม่ค่อยช้ำ
ไม่ใช้จริงครับเจ้าของไม่ซื้อมาก็ไม่ใช้ครับจอดยางแบนครับโอ้โห
<laughs> จอดยางรั่วครับ
ผมนึกว่าไม่มีเจ้าของแล้ววันนี้เห็นมากี่ทีก็จอด อ่าเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันหน่อยครับ โอ้ อ่าโอเคครับผม เครื่องเงียบกริบนะครับ อ่าโอเคดับกล้องก็ได้ครับ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าจอดนานจริงครับเจ้าของลืมครับคันนี้ <laughs> โอ้โหเจ้าของทำแต่งานนะครับ
จอดนานครับ จอดเราลืมเลย ครับผม
แล้วเรื่องท่อเนี้ยพามาเหมือนกันเลย
ครับผมนาดีมครับ
อ๋อน้าสมพงษ์นะครับ
นาดีมนะสมพงษ์
โอเคครับผม
ครับผม
คลิปนี้อาจจะรีวิวเร็วๆหน่อยนะเพราะว่า เพราะว่าฟ้ามันใกล้จะมืดแล้วครับ โอเคครับนี่ชาวคณะครับคณะเชิงหมากแกครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปดูรูปสวยๆกัน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ